สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันนะก็กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปนะคะ อัปเดตกันนะคะ แล้วก็เมาท์มอยกันด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยใช้อะไรยังไงอยู่นะคะเนาะก็นี่คือสภาพหน้าสดตอนเช้านะคะเนาะก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะ ก็กำลังจะมาทำการล้างหน้ากันนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่ก้อยเนี่ยเลือกที่จะใช้ในการล้างหน้านะคะ หรือว่าดูแลผิวนะคะ เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะเป็นของมิสมินะคะ ทุกคนค่ะก้อยเคยรีวิวไว้นานมากๆๆแล้วนะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มที่จะทำ YouTube ใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคือดีงามมากๆเหมาะกับคนที่ชอบเป็นสิวแล้วก็ผิวมันง่ายนั่นเองนะคะ สามารถที่จะย้อนไปดูกันได้นะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้คือดีงามมากๆ ก็คือตอนนี้คือสิวก้อยคือค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะคะตัวนี้ใช้แล้วดีตรงที่ว่าไม่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยคือมีความแห้งด้วยนะทุกคนนะคะเนาะยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าได้ดีอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะคะว่าเฮ้ยจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็ขออนุญาตล้างหน้าก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะลูบหน้าก่อนนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย เป็นเนื้อเจลสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะใช้นะคะ ขนาดปริมาณเท่าประมาณนี้ แล้วก็ขยี้เลยนะคะ ต้องขยี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่แนะนำให้เอามาแบบสัมผัสกับผิวหน้าโดยตรงนะคะ ขยี้เสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ถูไปบนผิวหน้าเลย ซึ่งตัวนี้กลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นอารมณ์แบบสกินแคร์หรือว่าผลิตภัณฑ์แบบ ดูแลสิวนะคะ ทั่วๆไปเลยนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้ฉุนไม่ได้แรงด้วยนะคะเนาะ ก็ต้องขออภัยในเรื่องเสียงนะทุกคน นะคะเขามีอารมณ์แบบงานบวชกันนะคะ แล้วก็แห่เนาะ นี่ ล้างหน้าไปเลยนะจ๊ะ ถูวนไปแบบนี้นะคะ ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ นี่ เห็นป้าเขาจะแบบไม่ค่อยที่จะมีฟองนะคะเนาะ แต่ล้างหน้าได้แบบสะอาดหมดจดนะ ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องของสิวอะมันดีขึ้นนะคะ ยิ่งในโหมดของแบบพวกสิวอักเสบอะไรเงี้ย ก็คือแบบแทบไม่มีเลย นี่ นี่ เห็นไหม นี่ นี่งามมาก แล้วก็หน้าเนี่ยคือมีความแบบนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จด้วยนะ เดี๋ยวจะล้างให้ดู นี่ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะอยู่กันแบบยาวๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างหน้าออกนะคะ นี่ ค่อนข้างที่จะมีความลื่นมากๆเลยนะทุกคน นี่ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังคงให้ความสัมผัสแบบลื่นๆนะคะแล้วก็แบบนุ่มๆกับผิวอยู่นั่นเองนะคะเนาะนี่ ก็จะได้ผิวนะคะประมาณนี้เลยยังไงเราก็ขอตัวไปเช็ดหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ก็เช็ดหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ผิวนะคะประมาณนี้นะคะยังคงมีความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่นั่นเองนะคะใครที่ชอบเป็นสิวง่ายนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้ามันเนี่ยก็แนะนำนะคะให้ซื้อเป็นตัวนี้มาลองใช้ดูนะคะซึ่งตัวเนี้ยใช้เป็นขวดที่2แล้วนะคะคือดีงามมากๆจริงๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยผิวหน้าจะแห้งหรือเปล่านะคะน้องก็ถือว่าโอเคเลยนะคะใช้รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะแล้วก็ยังคงเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบเช่นกันนะคะเนาะต่อมานะคะเราก็จะมาลงสกินแคร์กันซึ่งสกินแคร์ที่ก็จะเลือกใช้แล้วก็ลงนะคะมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเราก็ได้ทำการใช้มาแบบเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Baby Bright นั่นเองนะคะหน้าตาน้องเป็นประมาณนี้เลยนะคะมาแบบ2อีกแล้วนั่นเองนะคะน้องหน้าตาเป็นประมาณนี้ซึ่งเขาก็จะมีมาให้ทั้ง day cream แล้วก็ night cream นั่นเองนะคะในหมวดของตอนเช้าเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะซึ่งเป็น day cream เขาก็บอกมาเลยนะคะว่าเป็นครีมทาฝ้าซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นฝ้าฉันจะใช้ได้หรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้จะช่วยในเรื่องของการทานะคะในเรื่องของลดฝ้าอย่างเดียวเขาจะยังช่วยในเรื่องของการแบบลดเลือนพวกจุดด่างดำนะคะรอยดำรอยแดงได้ดีอีกด้วยนะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะเนาะเดี๋ยวก็จะใส่รายละเอียดไว้ให้นะคะเนาะก็เดี๋ยวมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่านะคะแล้วก็มาทากันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีวิตามิน B3 เข้มข้นถึง 12% นะคะให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำมีสารสกัดจากแบเบอรี่นะคะแล้วก็สารสกัดจากไข่มุกด้วยนะคะแล้วก็สารสกัดจากหัวไชเท้าด้วยนั่นเองนะคะคือถือว่ามีสารสกัดหลายอย่างมากๆเลยนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงนะคะแล้วก็ดูแลผิวนั่นเองค่ะ ก็ทาเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็สำหรับตัวนี้นะคะก็คือไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะว่าเนื้อค่อนข้างที่จะมีความแบบเข้มข้นมากๆนะคะก็ใช้แล้วก็เห็นผลในเรื่องของรอยดำแล้วก็รอยแดงนะคะที่ดูจางลงไปนะคะยังเห็นได้ชัดนะคะเห็นก็คือค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนั่นเองนะคะเนาะก็สำหรับนะคะในโหมดของตอนเช้าเนี่ยก็จะใช้เป็นข้างนี้เนาะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะมาใช้นะคะเป็นเจ้าตัวนี้กันนั่นเองนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นของกลางคืนนั่นเองนะคะคือ night นั่นเองนะคะแต่ตัวเนี้ยเขาเป็นเซรั่มหน้าใสนะคะในโหมดของกลางคืนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาใช้กันนะคะซึ่งตอนนี้ก็ขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นลุคที่แต่งอยู่บ้านนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้แต่งหน้ากันมาสักพักแล้วนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็แอบห่างหายกันไปบ้างนะคะ ไม่ได้มาพบปะเพื่อนๆนะคะ บ่อยอย่างที่เคยเนาะซึ่งช่วงหลังๆมานี้นะคะ ในโหมดของคลิปที่เราเนี่ยจะทำการแกะพัสดุเนี่ยก็คือต้องห่างหายกันไปบ้างนะคะ เนื่องจากว่าช่วงหลังเนี่ยคือค่อนข้างที่จะมีความแบบยุ่งแล้วก็วุ่นวายมากเวอร์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ทำการแอบช็อปมาได้เป็นตัวนี้นะคะ เพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะเนาะอันนี้เนี่ยก็คืออุปกรณ์นะคะในการที่เราเนี่ยจะใช้ในการรีวิวแบบเคลื่อนที่เนาะสำหรับตัวเองอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าก็จะชอบไปนั่งที่บ้านแม่ใช่ป่ะแล้วก็ชอบไปนั่งแบบรีวิวหรือว่าไปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความแบบสะดวกมากๆ แล้วก็ขนย้ายแบบง่ายมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าไฟที่ก้อยมีคือค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ใหญ่คือทำการขนย้ายค่อนข้างที่จะลำบากนะไม่ได้สะดวกอะไรเวอร์ชันนั้นเนาะก็เลยรู้สึกว่าควรที่จะไว้ที่บ้านเนี่ยขณะที่ก้อยนั่งพูดอยู่เนี่ยก็ใช้เป็นไฟตัวใหญ่นะคะที่มีขาตั้งที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ซึ่งสำหรับอันเนี้ยเราสามารถที่จะขนย้ายได้นะคะ โดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆด้วยนั่นเองนะคะอันนี้รวมค่าจัดส่งแล้วอยู่ที่ประมาณ 45 บาทเท่านั้นนะคะ มีขายที่แอปส้มแล้วก็แอปฟ้านั่นเองนะคะก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะทุกคนซึ่งจะบอกว่าดีงามมากๆสะดวกใช้มากๆนะคะแล้วก็เนี่ยสามารถที่จะแบบปรับระดับองศากันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ สามารถเพิ่มความแบบสั้นความยาวได้มากกว่านี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเนาะเนี่ยถ้าสั้นสุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมเนาะก็ถือว่าสะดวกเพราะตัวเองชอบไปนั่งบ้านแม่ทุกวันนะคะเนาะบางทีอะคิดอะไรได้หรือว่าเราอยากจะเอางานไปทำที่นู่นอะไรเงี้ยไปนั่งอัดคลิปที่นู่นก็สามารถที่จะเอาไปได้นะคะเพราะปกติแล้วเวลาที่ก็ไปนั่งบ้านแม่ก็จะต้องเดินหาแบบพวกกล่องนะคะ หรือว่าของที่ค่อนข้างที่จะมีความสูงเพื่อเอามาตั้งโทรศัพท์แล้วบางทีแบบมันร่วงบ่อยอะจนหน้าจอมันแบบมีความแตกนะคะเนาะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยโอเคแหละต้องซื้ออุปกรณ์สักทีนะคะจริงก็น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ก็เพิ่งเห็นนะคะว่าน้องมีขายอยู่ แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าใช้งานได้จริง ซึ่งเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมจะตั้งได้เหรอจะเอียงกระเทเลยหรือว่าจะคว่ำจะหงายหรือเปล่าจริงๆเราไม่เลย ตัวนี้นะคะเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนักเกินขนาดที่ว่าเรารับไม่ได้นะคะยังคงมีน้ำหนัก เพียงแค่ว่าหนักกว่าโทรศัพท์อะทุกคนก็คือสามารถที่จะไว้โทรศัพท์ได้โดยที่เราไม่ต้องสู้ให้น้องจะคว่ำหรือว่าน้องจะหงายหรือเปล่านะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะเนาะซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยมาพูดกันต่อนะคะ ในโหมดของการใช้สกินแคร์ที่เพื่อนๆเห็นว่าตอนนี้ก็ได้ทำการใช้นะคะ เป็นของ Baby Bright นะคะเพื่อนๆได้ดูจะให้ดูสภาพผิวหน้าตอนนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งสภาพผิวหน้าตอนนี้ถือว่าดีงามมากๆเลยนะคะเนาะก็ไม่ค่อยมีปัญหาในโหมดของสิวอักเสบสักเท่าไหร่นะคะ ในโหมดของพวกสิวผดเนี่ยยังคงมีอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าน้องอยู่กับเรามาค่อนข้างจะแบบ นานนานมากๆแล้วนั่นเองนะคะเนาะก็ยังคงอยู่แบบต่อเนื่องไปเรื่อยแต่ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะลดน้อยลงนะคะอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีอะไรที่เราจะมาอัปเดตกันอีกเนี่ยเดี๋ยวก็คงดูนะคะในช่วงต่อๆไปทุกคนค่ะสำหรับช่วงเช้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะแค่อยากจะมาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยช่วงนี้ก็ใช้อะไรนะคะแล้วก็อยากจะมาอัปเดตด้วยนะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยน้องเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในช่องของเราเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะอยู่ในโหมดของถูกและดีแล้วก็อยู่ในของเซเว่นนั่นเองนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เพื่อนสามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายนะคะด้วยราคาที่สบายกระเป๋ามากๆด้วยนั่นเองนะคะเนาะสำหรับช่วงเช้านะคะก็จะมีประมาณเท่านี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตอะไรยังไงก็จะมาอัปเดตเพื่อนได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้ะ ก็กลับมาเจอกันนะก็กันอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 6:30 แล้วนั่นเองนะคะก็เลยรีบที่จะมาอัดคลิปกันก่อนเนาะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะแสงไม่พอนั่นเองนะคะเพราะก็ใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะแสงที่ได้เนี่ยก็จะเป็นแสงจากธรรมชาติส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นแสงจากหลอดไฟส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะเนาะก็มากันเลยนะคะก็จะมาลงเป็นสกินแคร์นะคะก่อนนอนกันนั่นเองนะคะเพราะว่าก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ล้างหน้าตาล้างเมคอัพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะแต่ยังไม่ได้ถอดต่างหูเลยนะก็จะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะก็คือสีชมพูด้านนี้เลยที่เป็นด้านเซรั่มนั่นเองนะคะตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเซรั่มหน้าใสนั่นเองนะคะเนาะหน้าตาก็แบบมีความน่าใช้มากๆแล้วนะคะเดี๋ยวก็มาดูเนื้อกันนะคะแล้วก็มาใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะมีอัลฟาอาร์บูตินเข้มข้นถึง 2% นะคะมีวิตามินซีให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสเรียบเนียนสม่ำเสมอนะคะและยังคงให้ความชุ่มชื่นยืดหยุ่นขึ้นนะคะกระชับขึ้นมีสารสกัดจากฟองน้ำใต้ทะเลนะคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนะคะและสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองนั่นเองค่ะคือจะบอกว่าสารสกัดก็คืออัดแน่นไม่แพ้ตัวแรกเลยจ้า ก็ทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าก็จะมีความแบบฉ่ำๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราใช้ค่อนข้างที่จะเยอะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าก่อนนอนเนี่ยโบกได้ก็คือโบกไปเลยนะคะยิ่งถ้าเราใช้ตัวเดียวเนี่ยเราควรที่จะโบกไปเลยนะคะเยอะๆนะซึ่งเพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะก็มาใช้ให้ดูทั้ง day cream แล้วก็ night แล้วนะคะเนาะสำหรับนะคะสกินแคร์ซองนี้ของ Baby Bright เนี่ยก็จะต้องบอกก่อนเลยนะแล้วก็เคยบอกในหลายๆคลิปวิดีโอแล้วนะคะว่าเวลาที่ก้อยเนี่ยได้ทำการทดลองผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องทำการทดลองเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นจะไม่ใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นนะคะเพราะเนื่องจากว่าเรากลัวว่าถ้าใช้หลายๆผลิตภัณฑ์แล้วอะเวลาที่เราเกิดแพ้หรือระคายเคืองขึ้นมาเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเราแพ้ตัวไหนกันแน่หรือว่าสกินแคร์ตัวนี้อาจจะไม่ได้ match กับสกินแคร์ตัวนี้ก็ได้อะไรแบบนี้เนาะก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้นะคะเดี่ยวๆเลยแล้วก็ใช้มาเป็นระยะเวลา1อาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็หลังจาก1อาทิตย์นี้ไปหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ไปเนี่ยก็จะเอาไปทำการใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นได้แล้วนะคะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้เราไม่แพ้แล้วเราก็เห็นผลลัพธ์แล้วนั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก้อยมองว่าเวลาที่ซื้อสกินแคร์มาใหม่เนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งใช้ ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นๆให้ใช้เพียงแค่เดี่ยวๆไปก่อนนะคะแล้วก็ดูระยะเวลานะคะว่าเฮ้ยเราใช้ตัวนี้แล้วมีความแบบระคายเคืองไหมแล้วเขาเห็นผลในด้านไหนบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็รอจนกว่าเราจะแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยผิวมันแบบไม่ได้ sensitive ขนาดนั้นก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับสกินแคร์แบรนด์อื่นๆได้ด้วยนั่นเองนะคะเนาะก็เป็นอะไรที่ถูกแล้วก็ดีนะก้อยเนี่ยจำราคาไม่ได้นะซื้อมานานแล้วนะก็คืออาทิตย์กว่าๆแล้วนะ แต่ที่ได้ทำการทดลองใช้เนี่ยก็คือ1อาทิตย์แล้วนะคะเดี๋ยวจะหาราคาที่แท้จริงเนี่ยมาแปะไว้ให้นะเข้าเซเว่นไปเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยมันสะดุดตาดีคือมีความแบบน่ารักซึ่งก็จะบอกว่าหลายๆแบรนด์นะคะก็เห็นชัดแล้วนะว่าเขาชอบออกมาเป็นสกินแคร์แบบนี้ซึ่งถ้าเราสะดวกแบบแพ็คคู่ก็คือแบบเฮ้ยพกไปแพ็คคู่เลยแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะพกเดี่ยวๆก็ได้นะคะเพราะเขาสามารถที่จะฉีกได้แต่ตัวเองไม่ฉีกเพราะเวลาที่เราไปแบบค้างคืนข้างนอกหรือว่าสามารถที่แบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันเลยนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่รู้สึกเฮ้ยคุ้มแล้วก็ถูกและดีด้วยนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่ก้อยใช้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมารีวิวบอกต่อมากๆเลยนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะมาทำกันเพราะว่าของมาพอดีนะคะก็จะเป็นการแกะพัสดุนั่นเองนะคะถือว่าเป็นการปิดจ็อบนะคะปิดท้ายในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนั่นเองนะคะมาแกะกันเลยว่าสั่งอะไรมาซึ่งช่วงนี้ไม่ได้สั่งอะไรมากมายนะคะอันนี้ก็คือเป็นพัสดุอารมณ์เหมือนตกค้างนะเพราะว่าสั่งนานมากๆแล้วทุกคนค่ะแต่เพิ่งจะมาถึงนะคะเนาะก็มาดูกันขออนุญาตแกะสั่งมาจากชีอินนะคะมาแกะเลยนะคะ นี่แกะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมา อ่ะหยิบทีละชิ้นดีกว่าเนาะชิ้นแรกนะคะได้เป็นนี่ ต่างหูนะทุกคนก็อยากจะใส่ต่างหูบ้างนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะใส่ต่างหูเฉพาะเวลาแค่รีวิวหรือว่าเฮ้ยอยากจะไปออกงานหรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะจะไม่ได้ใส่แบบอยู่บ้านทุกวันแต่เนี้ยเราซื้อมาเพื่อต้องการที่จะใส่อยู่บ้านทุกวันนะคะเพราะว่าเป็นต่างหูห่วงเล็กๆนะคะเราที่สามารถที่จะใส่ได้จริงจะออกข้างนอกก็ได้หรืออยู่บ้านก็ได้เช่นกัน ต่อมานะคะก็จะเป็น ต่างหูเช่นกันนะคะแต่จะเป็นต่างหูอารมณ์แบบนี้นี่เป็นแบบนี้เลยน่ารักเนาะก็จะบอกว่าก้อยเจาะหูมาทั้งหมดข้างนี้2ข้างนี้1นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าน่ารักดีตัววีด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูแบบชัดๆเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบห้อยๆนะคะตัวเองชอบใส่แบบห้อยๆมากๆเลยนะคะเนาะแต่ก็อยู่ในอารมณ์ที่แบบพอดีพอดีไม่ได้แบบดูใหญ่จนเกินไปหรือว่าดูซอฟต์จนเกินไปนะคะเนาะก็น่ารักนะคะเนาะเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคทุกคนก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับนะคะในโหมดของการเม้าท์มอยของเรานั่นเองนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะชื่อเดียวกับ YouTube Instagram เลยสายก้อย Channel นั่นเองนะคะส่วนใครอยากคอมเมนต์อะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะที่ช่องด้านล่างยินดีที่จะอ่านแล้วก็ยินดีที่จะตอบในทุกๆข้อความด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย